สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ สำหรับงานลูกเสือ สาม ดี โรงเรียนดีมีคุณภาพที่ทางรายการได้นำเสนอไปแล้วนั้น วันนี้เรามีภาพกิจกรรมของฐานการเรียนรู้ต่างๆ มานำเสนอกันนะครับว่าแต่ละฐานมีการสอดแทรกความรู้อะไรบ้างครับ
ก็ภูมิใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นโรงโรงเรียนที่เขาคัดเลือกมาแล้วเป็นโรงเรียน สาม ดี นะคะ ได้เข้าโครงการนี้ทำให้มีการเด็กของเรามีการพัฒนามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการด้านการเรียนการสอน ด้านกิจกรรมต่างๆนะโรงเรียนของเราสามารถที่จะสู้กับโรงเรียนอื่นได้ ที่นอกนอกจากโรงเรียน สาม ดี แล้วก็จะมีอีกหลาย ๆ โรงนะคะแต่ตอนนี้โรงเรียน สาม ดี เป็นแกนนำก่อน เป็นผู้นำก่อนในเรื่องของกิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมต่างๆ ที่สอดคล้องกับ การที่จะนำประเทศสู่อาเซียนนะคะเตรียมพร้อมที่จะสู่อาเซียนค่ะ ฐานนี้เป็นฐานภาษานะคะ เป็นฐานที่พูดภาษาจะเน้นเกี่ยวกับการเรียนรู้ของแต่ละประเทศ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ จะมีภาษาที่เราแยกเป็นภาษาอังกฤษ และภาษาบาโซนะคะภาษาอังกฤษนั้นจะมีคุณครูที่รับผิดชอบ เน้นในการเรียนการสอนเกี่ยวกับภาษาโดยเฉพาะ conversation บทสนทนา แล้วก็อย่างหนึ่งตอนนี้เราก็ นำเด็กเข้าสู่อาเซียนก็เลยให้ร้องเพลงอาเซียนเข้าไปนะคะ
ก็ถือว่าได้เยอะนะคะทั้งความสามัคคีเพราะว่าทั้งหกโรงเรียนเนี่ยต้องช่วยกันนะคะในการจัดกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็คือว่าครูทั้งหกต้องมาแบ่งหน้าที่กันแล้วก็จัดกิจกรรมให้กับเด็กๆนะคะความสามัคคีตรงนี้เนี่ยก็มีเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมกองกลางพิธีการต่างๆฐานเรียนรู้นี้เป็นฐานของกิจกรรมอาเซียนค่ะมีทั้ง รู้เกี่ยวกับ ประเทศต่างๆทั้งสิบประเทศนะคะโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยที่ได้มีทั้งบอร์ดมีอะไรในแต่ละซุ้มก็จะมีทั้ง ตัวอย่างของการแต่งกายหรือว่าอาหารหรือว่าภาษานะคะของอาเซียนทั้งหมดถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะที่เด็กบ้านเราเนี่ยทั้งสามจังหวัดเนี่ยจะได้ก้าวไปสู่อาเซียนเพราะว่า ถ้าพูดถึงเมื่อก่อนเนี่ย จะเทียบ กับแถวอื่นเนี่ยมันจะจะเทียบไม่เท่ากันนะคะ
ก็รู้สึกดีใจที่โรงเรียนของเราได้มาชุมนุมลูกเสือไทยก้าวไกลสู่อาเซียนค่ะ เพราะ ประเทศไทยของเราก็กำลังจะเข้าสู่อาเซียนในปีพศ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยค่ะ ตอนเช้าก็ได้รู้ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ เทคนิคงาน ที่ได้ทำเฉพาะอาเซียนค่ะ อย่างเช่นทันตแพทย์ แพทย์ แล้วแล้วก็ เกษตรเกษตรกรวิศวกรค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาเซียนสิบประเทศด้วยค่ะ
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ทำให้เราได้เห็นถึงความมีระเบียบวินัย คุณธรรมจริยธรรม ความกล้าในการรับผิดชอบ คิดเป็นทำเป็น ความกล้าในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาต่างๆ ของเยาวชนไทย ซึ่งองค์ความรู้เหล่านี้จะช่วยพัฒนาให้เด็กไทยของเราสามารถเป็นคนมีคุณภาพ มุ่งสู่ความเป็นสากลครับ พบกับรายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สีอะไรจ๊ะ
สีแดง สีน้ำตาลสีน้ำตาล
ใหม่ซิตราพร้อมสารสกัดธรรมชาติจากข้าวญี่ปุ่น ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส จุดด่างดำจึงดูจางลง ใหม่ซิตรา Spotless White ยู วี Lotion
ว่ากันว่าเพื่อปกป้องการกลับมาของรังแค พลังถูกซ่อนอยู่ในธรรมชาติ ครั้งแรกที่เคลียร์ไขความลับพลังธรรมชาติในการช่วยขจัดพร้อมปกป้องการกลับมาของรังแค ใหม่ Clear Herbal Fusion ผสานสารสกัดจากธรรมชาติกับเทคโนโลยีก้าวล้ำของ Clear ช่วยบำรุงล้ำลึก ช่วยขจัดและปกป้องการกลับมาของรังแค จุดจบของรังแค ใหม่ Clear Herbal Fusion
สีอะไรจ๊ะ
สีแดง สีน้ำตาลสีน้ำตาล
ใหม่ซิตราพร้อมสารสกัดธรรมชาติจากข้าวญี่ปุ่น ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส จุดด่างดำจึงดูจางลง ใหม่ซิตรา Spotless White ยู วี Lotion